สบายดีตอนเดิกๆ สบายดีตอนเดิกๆ เด้อ หิวข้าวยามเดิกเด้อพี่น้องเด้อ ลุกมาจี่หนังกินเด้อ นี่ จี่หนังเค็ม เผาหนังเค็ม ว่าสินอน ได้นอน บ่ได้กินข้าวแลงเนาะ บ่กินข้าวแลงก็เลยบ่แล้ว นอนบ่หลับ คิดไปคิดมา โอ้ย หิวข้าวบ่ได้ดอกวะ ไปจี่หนังกินก่อนวะ จี่หนัง ตำหน่อไม้ส้มใส่มะเขือขื่นเด้อ นี่หน่อส้มข่อย นี่มะเขือขื่นข่อย ข่อยสิตำมะเขือขื่นใส่หน่อส้ม กินกับหนังเค็ม มาเด้อ มาเด้อ แล้วละตำหน่อไม้ส้ม จี่หนังเค็มแม่หมอน มากินข้าวรอบเดิกนำกันเด้อ <laughs> ว่าสิบ่กินข้าว บ่ได้ดอกวะ อดบ่ได้ กินก่อน <laughs> มา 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 กินข้าวนำกันเด้อ ตำหน่อไม้ส้มหนังเค็ม มา มา กินนั่น ยำใส่ตันบ่แล้ว บ่แล้วข้าว หมอนคันบ่ได้กินข้าวแล้วบ่แล้วเด้ แต่ว่าต้องได้กินนะ อิ่มก็ซ่าง กินนั่นยำมันนั่นก็อิ่ม แต่ว่ามันบ่แล้ว พอได้อัน 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงไปหิวอีกอะนะ ก็เลยลุกมา <laughs> ห่วย มีหนังเค็มอยู่นะวะ หนังเค็มมาจี่ ปิดมะเขือมาตำ แซ่บ มีหนังเค็มใส่หน่อส้มแซ่บ ขออนุญาตเด้อ นั่งแล้วนี่แหละ อากาศเย็น แต่บ่มีลม สงัดติ้งอยู่ ไผเข้ามา ໃຜເຂົ້າມານ່ະ? ກິນເຂົ້າຫຳ. ຈີ່ໜັງເຄັມ ຕຳໜໍ່ໄມ້ສົ້ມ ໃສ່ໝາກເຂືອຂື່ນ.
ກິນແລ້ວມັນກໍຍ່າງຂຶ້ນມາ.
ກິນແລ້ວບໍ່? ກິນກັບຫຍັງ?
ເຮັດມະເຂືອ.
ເຮັດມະເຂືອ. ກິນຢູ່ນາຫຼືກິນນຳອີ່ດາ?
ຢູ່ນາແລ້ວ.
ເຂົາຫຳຂຶ້ນມາຫຼິ້ນ. ນອນຫຼັບບໍ່ໄອ້ນ້ອຍ ຫຼືວ່າແນວໃດ?
ຫຼັບປະໂທລະສັບແລ້ວ.
ຫຼັບປະໂທລະສັບ. ເປີດໂທລະສັບໄວ້ຜູ້ດຽວແລ້ວຜູ້ເຈົ້າຫຼັບແລ້ວ. ບໍ່ໄດ້ກາງຂຽດບໍ່?
ບໍ່. ມັນລັກຈັບມັນບໍ່ໄດ້. ເຫັນມັນກໍພົບເລີຍ ຍ່າງເຂົ້າໃກ້ມັນຫອບເລີຍ.
ເຍືອງໃສ່ຕາມັນເລີຍ. ເຍືອງໃສ່ຕາມັນກໍບໍ່ເຫັນຮຸ່ງນະ. ນີ້ເບິ່ງນີ້ ຕຳເຂືອຂື່ນໃສ່ໜັງ ກິນໜັງເຄັມ.
ເອີ.
ຕັກກະແຕນບໍ່ມີບໍ່ຫຳ?
ບໍ່ ຈັກມັນໄປໃສ.
ມັນໝົດຍາມມັນແລ້ວບໍ່? ໝົດຕັກກະແຕນແລ້ວບໍ່?
ມັນຈັກ ບໍ່ຈັກ ບໍ່ເຫັນມີຕັກກະແຕນ. ຍັງຈະດຳໂຕເລີຍໄດ້ນີ້ແລ້ວ.
ບໍ່ມີເນາະ. ຖ້າມັນມີນະ ເຮົາຍ່າງກາງເວັນກໍເຫັນດອກ ໃນປ່າ. ຍ່າງເບິ່ງຍາມກາງເວັນ ເລາະເບິ່ງໃນປ່າ ປ່າໃດມີແລ້ວກາງຄືນປະກາດມີໂລດ.
สากโทรศัพท์มันเบ้าผู้เดียวบ่สากอีกบ่โทรศัพท์ ไปโทรศัพท์มันปิดไปให้มันนะ
ไป
มันนอนรับป้าโทรศัพท์แล้ว
มันเสียบสากไว้อยู่
ไปเรา
ไอ้น้อย
น้อยบ่
นอนเปิดโทรศัพท์รับป้าโทรศัพท์เดี๋ยวนี้
ไปไหนบ่เนี่ย นี่คือมันนางหรอก
มาเลาะนี่มาถึงมือบ่
มาแบบขึ้นมาไง
ว่านี่
เอาไปปิดเลยนะ
ฮะ
เงินชาวพัน
นี่เหรอ
เงินชาวพัน
มีชาพันธุ์ได้ชาพันธุ์มีข้าวเด็ด
มันจะเอิญมันมีสมอยค่ะมันนอนรับ รับป้าโทรศัพท์
ไปหมดมือเลยไหม
หมดแล้วเขานอนหอพัก
เปิดไปนอนตรงใกล้กองไผ่เหรอ มันหนาว <laughs> ที่
มาฮะ
เนี่ย ปิ้งเฮ้ยนะอ่อนดำเลย เฮ้ย เหยียดเห็นใกล้ๆแอป กูสิไปทางแว่ไปที่
คนมันดื้อ หยางไปใช้หยางไปนำหยางไปใช้หยางไปนำกองแข่งกองคา
เอามาเลย
เขาเลยสิล่มสิเจ็บน้ำพ่นร้ายเถื่อล่ะเจ้าโกโก้เนี่ย
ย่างอีนี่โลเนาะ
เขาแบบ
นี่อยู่ย่างอีย่างอีสิ
ไม่แซวพระพาดอีกหมดมินเนี่ยเกือบเขาล่ม
เอออยู่ย่างอี จะมาฝรั่ง
เขาเห็ดกินเห็ดอยากหลายคนน่ะมาในเฮือนน่ะป้าจะเป็นพนวนขนาดเลย
ทำดีไหม
คลองแข้งคลองขาสิว่าได้ไหนจ้ะ มาให้แม่มอยอย่างห้า
เออพระเออเป็นบ่อยเป็นบ่
ตีนี่แห้งหมูบอยู่นอนเลยให้ตีเลย เขาตีเพิ่นนะ นอนให้ตีเลยนะไม่ได้พบนะ ตีเพิ่นนะ แห้งหมูบจะซ้ำ เวลาตีเลยสิปบปบปบ แบบเด็กน้อยนะอ้อนนะ หลายคนเด้มาเฮือนคนแห้งวนเลยเห็ดกินในขี้ไผ่เนี่ยป้าเป็นวนขนาดเลย มันก็ตีคืออย่าง มันมาห้าวมันจัดเนาะมันเลือกเนาะ
อืม
เลือกกับมาห้าวเนาะ
เรื่องนี้จำกินได้เลย
เรื่องอะไรพระเจ้าบ่ห้าวเหรอ ปิดในโทรศัพท์ฮะ ป้าว่าอยู่คนเดียวอยู่
รับปลาโทรศัพท์เลยวะนี่ รับปลาโทรศัพท์แล้ว เบิ่ง รับปลาโทรศัพท์เลยนี่ บ่มอดบ่
คลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> หีวข้าวลอบเดิกมาจี่หนังกิน <laughs> โอเคบาย